ซื้อครั้งเดียวกินได้ทั้งฤดูหนาว ถุงใบใหญ่นี้คุ้มค่าจริงๆ อย่ามองผิดนะ นี่ไม่ใช่ส้มจี๊ดธรรมดา นี่คือส้มจี๊ดชะเอมที่ผู้ชายในกรุงเทพกำลังรับประทาน ถ้าคุณเกลียดการตื่นกลางดึก ฉันแนะนำให้คุณกิน 2 เม็ดทุกวัน ถ้าคุณตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อดื่มน้ำสักแก้ว แนะนำให้คุณกินมันเป็นอาหาร มีคำกล่าวว่าเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวจะแห้ง ส้มจี๊ดชะเอเมดกำลังอยู่ในฤดูที่เหมาะสม ถึงเวลาที่ดีอีกครั้งที่จะได้กินส้มจี๊ดชะเอเมดทำไมถึงพูดว่าทันทีที่ถึงฤดูหนาว ต้องกินส้มจี๊ดชะเอเมดให้มากขึ้นนะ คนรุ่นเก่าทุกคนรู้ดี เข้าสู่ฤดูหนาวกินส้มจี๊ดดีกว่าดื่มซุปโสม กินปลาและเนื้อน้อยลงหน่อย กินส้มจี๊ดชะเอเมดเพื่อสุขภาพให้มากขึ้น นี่เป็นส้มจี๊ดชะเอเมดที่เพิ่งทำเสร็จในปีนี้ หลังจากเวลานี้ คุณจะไม่ได้กินส้มจี๊ดชะเอเมดที่ดีขนาดนี้อีกแล้ว หลายคนอายุ 40-50 แล้วยังไม่เคยกินส้มจี๊ดชะเอเมดน่าเสียดายจริง ๆ สั่งซื้อเดี๋ยวนี้ราคาถูกมาก ซื้อครั้งเดียวก็เพียงพอสำหรับทั้งครอบครัวตลอดฤดูหนาว ส้มจี๊ดชะเอเมดของเราไม่เหมือนของคนอื่น ในช่วงเวลานี้ของทุกปี เราจะเลือกใช้ส้มจี๊ดกรอบหวานจากแหล่งผลิตส้มจี๊ดที่มีชื่อเสียง ส้มจี๊ด 10 กิโลกรัมสามารถทำเป็นผลไม้แห้งได้เพียง 1 กิโลกรัม ช่างฝีมือทำด้วยมือ รักษาคุณค่าทางโภชนาการและรสชาติของส้มจี๊ดได้อย่างดี ส้มจี๊ดอุดมไปด้วยวิตามินซีและกรดอะมิโนจำนวนมาก เหมาะสำหรับคนที่นอนดึกบ่อยๆ ยังคงชอบกินอาหารที่มีน้ำมันและเกลือมาก สินค้าพร้อมส่งทันที ยังไม่ได้กินก็รีบลองเลย
วัยเยาว์ไม่รู้ว่าส้มจี๊ดดี ผิดเอาหมากพลูเป็นของล้ำค่า สามีที่หาวทุกครั้งที่ขับรถ ปกติก็ชอบเคี้ยวหมากบนรถ ตั้งแต่ซื้อเปลือกส้มแห้งมันเทศชะเอเมดและส้มจี๊ด ยิ้มจนปากแทบปิดไม่ลง นี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ที่พัฒนาขึ้นจากเปลือกส้มเขียวหวาน มันเทศชะเอมและส้มจี๊ด หลายคนไม่รู้ ส้มจี๊ดไม่เพียงแต่เป็นอาหารที่มีวิตามินซีตามธรรมชาติ ยังอุดมไปด้วยวิตามินและไทอามีนอื่นๆ ธาตุอาหารรองที่ร่างกายต้องการ กินคำหนึ่งสดชื่น วัตถุดิบสดชื่น คัดสรรส้มจี๊ดคุณภาพจากดินที่อุดมด้วยซีลีเนียม ผสมกับชะเอเมดเก่าเปลือกส้มจีนและเหล็กแท่งมันเทศ ครูผู้ชำนาญทำด้วยมือโดยใช้วิธีโบราณเคี่ยวเป็นเวลา 15 ชั่วโมง 10 กิโลกรัมวัตถุดิบสามารถเคี่ยวได้ 1 กิโลกรัม เป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่แท้จริง ถ้าชอบก็รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลย มิฉะนั้นจะพ้นช่วงเวลานี้ไป คุณจะหาซื้อเปลือกส้มแห้ง มันเทศชะเอเมดและส้มจี๊ดที่ดีแบบนี้ไม่ได้แล้ว